พระวาจาประจำวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สิบ เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายของนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สอง พี่น้อง เรามีความมั่นใจเช่นนี้ต่อพระเจ้า เดชะพระคริสตเจ้า ทั้งนี้มิใช่เพราะเราคิดว่าเราทำสิ่งใดได้ด้วยตนเอง แต่การทำได้นั้นมาจากพระเจ้า พระองค์ทรงทำให้เราเป็นผู้รับใช้พันธสัญญาใหม่ มิใช่พันธสัญญาที่เขียนขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษร แต่เป็นพันธสัญญาของพระจิตเจ้า บัญญัติที่เป็นลายลักษณ์อักษรนั้นนำไปสู่ความตาย แต่พระจิตเจ้าประทานชีวิต ถ้าภารกิจที่ทำให้ตาย ซึ่งจารึกเป็นตัวอักษรบนแผ่นศิลา มีความสว่างรุ่งโรจน์ จนกระทั่งชาวอิสราเอลมองดูใบหน้าของโมเสสไม่ได้ เพราะใบหน้านั้นมีแสงสว่างรุ่งโรจน์ แม้เพียงชั่วขณะ ภารกิจของพระจิตเจ้าจะมิมีความสว่างรุ่งโรจน์ยิ่งกว่านั้นอีกหรือ ถ้าภารกิจที่นำไปสู่การตัดสินลงโทษ ยังมีความสว่างรุ่งโรจน์ แล้วภารกิจที่ให้ความชอบธรรมก็ยิ่งจะสว่างรุ่งโรจน์มากกว่านั้น อันที่จริงสิ่งที่เคยสว่างรุ่งโรจน์มาแล้ว หมดรัศมี เมื่อเทียบกับความสว่างรุ่งโรจน์ที่เหนือกว่า ถ้าสิ่งที่อยู่ชั่วขณะมีความสว่างรุ่งโรจน์แล้ว สิ่งที่ถาวรก็ยิ่งมีความสว่างรุ่งโรจน์มากกว่านั้น พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า จงอย่าคิดว่าเรามาเพื่อลบล้างธรรมบัญญัติหรือคำสอนของบรรดาประกาศก เรามิได้มาเพื่อลบล้าง แต่มาเพื่อปรับปรุงให้สมบูรณ์ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ตราบใดที่ฟ้าและดินยังไม่สูญสิ้นไป แม้แต่ตัวอักษรหรือจุดเพียงจุดเดียว จะไม่ขาดหายไปจากธรรมบัญญัติ จนกว่าทุกอย่างจะสำเร็จไป ดังนั้นผู้ใดละเมิดธรรมบัญญัติเพียงข้อเดียว แม้เล็กน้อยที่สุด และสอนผู้อื่นให้ละเมิดด้วย จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ ส่วนผู้ที่ปฏิบัติและสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติด้วย จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรสวรรค์ ข้อคิด พระเยซูเจ้ามาเพื่อทำให้บทบัญญัติสมบูรณ์ พระวาจาของพระองค์ในพระคัมภีร์ยังเป็นปัจจุบันเหมาะสมเสมอ เพราะพระวาจาของพระองค์เป็นความจริง ให้ชีวิตนิรันดร ในยุคปัจจุบันนี้ พระศาสนาจักรเน้นงานประกาศข่าวดี เป็นพันธกิจของคริสตชนทุกคนที่จะต้องก้าวเดินไปด้วยกัน ร่วมมือกัน หากเราคิดว่าพระวาจาของพระเจ้าเป็นขุมทรัพย์ที่เราจะต้องแบ่งปัน จะต้องประกาศ เราอย่ากลัวหรืออาย แต่ให้เรากล้าที่จะประกาศและแบ่งปันให้คนอื่นได้ทราบ ถึงความหวังของเรา ได้รู้จักพระเจ้าองค์แห่งความรักและเมตตา ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสาม